โอ้ นี่นะครับ เราจะไปดูธุรกิจส่วนตัวของที่บ้านนะคะ <laughs> ตรงนะตรงนะตรงนะน้องยูโร ทุ่งนาแดนนี้เขียวจังเลย โอ้สวยมาก ตรงแม่อิงเจ้าบ้านนครัว อำเภอเมืองจังหวัดพะเยาเจ้า ป่อปลาไปแถวตรงเจ้า วันนี้ครูพึ่งพาไปเที่ยวโต้งนะคะ ใครปิดเทอม แอลได้เด้อเจ้า งามแต่แต่เลย เราจะไปดูโต้งของเขา อ่า นี่ที่นาของเราตั้งแต่ตรงไหนพ่อ แต่ตรงนี้
อืมจากตรงนี้
ตรงนี้ถึง
ตรงนี้ถึงทางบนก็ถึงโน่น
นู่นที่ต้นไม้สามต้น
โน่นเลยโน่นไปอีกเนี่ยดิ นั่นแหละที่ที่ต้นกล้วยโน่นน่ะ
ต้นกล้วย
ต้นกล้วยโน่นน่ะ
อ๋อปลากล้วยถนนพุ่นกะ
อืมแต่กล้วยนั่นน่ะ
ถนนพุ่น
อืม
เออเราจะให้แหมตั้งแต่ตรงนี้
อืม
ไปที่
นี่ทางนี้ก็ขึ้นไปทางเหนือ
เหนือ
อืมไป
เริ่มอ่าถึงตรงนี้นะคะของบ้านเรา
อืมถึงตรงนี้
ตรงนี้นี่อ่า จนถึงคันนานี่ยาวไป
ปุ่นอ่ะ
อ่า
ตรงนิ้วปุ่นน่ะ
เออ ตรงนี้พูดเลย
อืม
นี่ปอก็มาปล่อยขังไว้ตรงนี้ มันจะมีสีดำดำ
น้อยเดียว
ดำดำอยู่ตรงนี้
น้อยเดียวอยู่มันมาติด
นี่ดำดำอย่างนี้นะคะ มันจะติด ขายได้แพง
ฝาเพิ่งไหลลุยๆ เดี๋ยว
ปลาออกนักเนาะโอ้ย
เดี๋ยวเขาถ่ายตรงนี้ก่อนเดี๋ยวถ่ายนี่แป้งอ่ะ
ตายละ อ่ะ
ใส่ขาตั้มนะปลาปดหรือแขนละแขนนี่
อืม นี่คือฝายเด้อฝายแม่น้ำอิงบ้านตะกัว
เนี่ยฮะ บ
น้ำก็ยังนักอยู่ แต่น้ำท่วมมาถึงถนนตอนนี้ลดแล้วเจ้า
ต่อกระสอบทรายกับเทศบาลตรงนี้
ทราย สอบทราย
นะที่คิดเลย
อ่ากันน้ำท่วมถนนเนาะอันตราย ปีนี้น้ำนักครับ น้ำนักน้ำหลายควันกระมวลคนก็ไปจำเบ็ดกัน บ้านเฮากระมวลคนก็มาตั้งสนกัน คนเฒ่าคนแก่ คนหนุ่มก็มี เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มกันคุณเจ้ามากันนะ เธอมาฮู้ไปไหนก็มาแอวพอตรงพอนาเด้อเจ้า เจ้า เจ้า